สวัสดีครับคุณแม่ คิดถึงลูกเขยสุดที่รักคนนี้หรือเปล่าครับ
พาที
จ๋าเมียจ๋าว่าไงจ๊ะผัวคนนี้เนี่ยคิดถึงเมียแทบจะขาดใจเลยนะ ยิ่งตอนที่โดนคนของเมีย รุมกระทืบจนเกือบตายในคุกเนี่ยโคตรคิดถึงเลยว่ะ
จับมันโยนออกไป
มึงอย่าเสอะเข้ามานะขี้ข้าคุณแม่คิดดีๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีอะไรอยู่ในมือบ้าง ก็ถ้ารู้ว่าการเสนอตัวช่วยฆาตกร แล้วก็ผู้สมรู้
พาที
คนในห้อง
ไอ้หมายขี้เรื้อน ไอ้ลูกเขยเวร
หลังจากเนี้ยไม่ต้องพยายามมาฆ่าผมแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าผมตายไปเมื่อไหร่เนี่ยคลิปในโทรศัพท์เนี่ย หลุดออกไปแน่ๆ ผมเตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้ว ผมจะไม่ยอมตกนรกคนเดียวหรอก มันเหงา
จิตสะกดแค้น ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน 31 และแอป oneD.